โอเค วันนี้เราจะมีการชูตแบบใหม่ เป็นการ challenge กัน ระหว่างพ่อกับลูก ดูให้ดี โอเค ตอนนี้คือเราจะชูตในตรงตำแหน่งไฟเท่านั้น ถ้าชูตตรงตำแหน่งไฟตามที่ขึ้นจะเห็นไหมครับ ตามตำแหน่งไฟ เราจะได้หนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็นการฝึกให้เขายิงให้ตรงตำแหน่งเพื่อมองโกก่อน มองตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนว่าตำแหน่งไหนว่าง โอเค โอเค เข้าป่ะ ได้ เอาหนึ่งร้อย โอ้ ได้อีก สองร้อยครับ เขาจะไม่รู้ตำแหน่ง อุ้ย เกือบได้ โอ้โห สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ทำไมมันแม่นจัง หกร้อย ได้ได้ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย อุ้ย เกือบเข้า มันฝึกเขาดูโกก่อนด้วย อุ้ย เกือบเข้า อุ้ย พันหนึ่ง เข้าอีกเหรอ
พันสอง
พันสอง แม่นขึ้นมาก อุ้ย พันสาม เฮ้ย พันสาม
อยาก
อูดันเกินข้างบน แต่แม่น พันสาม อุ้ย โอเค เก่งมาก
ได้แค่พันสามเองอ่ะ
<laughs> ตั้งพันสามเยอะที่สุดในตั้งแต่ชูดมาแล้ว โอ